อยากบอกอยากได้เร็วต้องสองเส้น
<laughs> สองเส้น
ถ้ามี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ชัชกีต้าร์ นะครับในคลิปนี้ ผมก็อยู่ที่อู่ ช่างยุธหนองโพนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศช่างทำงานกันนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม นะครับบรรยากาศในอู่ นะครับ นี่เดี๋ยวมาชม ช่างกำลังพ่นสีนะครับ อันนี้ สีเหลือง สวยงามเลย นี่เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะครับ พ่นกี่รอบอะช่าง ใช่ครับ สองรอบ <laughs> นี่เราดูลีลาการพ่นนะครับ ของช่างสีประจำอู่ช่างยุธนะครับ ตรงกระบะนะครับพ่นเสร็จแล้วนะครับ ช่างกำลังเก็บรายละเอียดนะครับ แต่ว่าเหลือสีหัว นี่ ช่างบอกว่าต้องมาพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพา เดินชมรอบๆคันนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็เลี่ยมแล้วเหลือเก็บรายละเอียด อ๋อนี่เป็นสีนี้เลย มีกากเพชรด้วย เดี๋ยวอาจจะได้ดูตอนเขาลงกากเพชรนะครับ โอ้วันนี้ลุงหน้าดำเลย
โอ้ยจะถ่ายหน้าดิ
หน้าไม่ดำมีเลดไม่เงาใช่ไหม <laughs> ทั้งตียิ้มหน่อย นางงามเบอร์ นี่เหลือฝาท้ายนะครับ ช่างก็ไล่เชื่อม ตรงนี้จะโกขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อที่แบบว่าเผื่อจะกันกระแทก เนี่ยตรงน็อตตรงนี้เขาจะฝังอยู่ด้านในนะครับคือไม่ได้โชว์น็อตนะครับ เนี่ย ไล่เจาะยิงดีเบตนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ดูตอนช่างเขาลง ลงอันนี้นะ ลงกากเพชร อันนี้ต้องลงกากเพชรด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ นะครับทีนี้อาจจะได้ดู เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู อันนี้ก็เป็นรถบรรทุกหมูนะครับ ต่อแบบรถบรรทุกหมูเป็นเลสหมดเลย อันนี้ก็มาเก็บ หมวกไปโดนอะไรมาพี่
สีไหมครับ
อ๋อทำสีใหม่เฉยๆ นี่ อันนี้เป็นหัวโรบอคอปนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นล็อกกี้เป็นเครื่องล็อกกี้หรือเป็นไอ้นี่เลย โรบอคอปเลยนะครับ เป็นสี ออกเขียวมิ้นท์นะครับ นี่ คนจะสีแบบจะสีนี่ จะสีกากเพชรเลย เดี๋ยวพาเดินรอบๆอู่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นรถของใครบ้างนะครับเนี่ยให้ดูเลย รถรอต่อคิวเยอะมากนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศในอู่ นี่ครับช่างเหล็กประจำอู่ครับ หล่อที่สุดในอู่ไหมพี่
ลอยสุดลอยสุด อยากได้เร็วต้องมีของเส้น
<laughs> สองเส้น
ถ้ามี ของเส้นนะแป๊บเดียวเสร็จ
<laughs>
อ้าวโธ่เราไปราชการเรายังบนเลย
เหรอ
เรือต้องบนอยู่ที่สถาน
นี่ ดูการทำฝาท้ายนะครับ นี่ขั้นตอน อันนี้วางก่อนแล้วก็ เอานี่ทาบเจาะ แน่นอนแน่นอน นี่งานกำลังเร่งเลยนะครับนี่โอ้โห มาดูคันนี้ สีคันนี้ครับสี กากเพชรสีบอลกากเพชรนะครับ S700 คันนี้ <laughs> มาดูช่างสี ไฟจุไหม ฮะ
มันพ้นสี่ข้างเลย
นี่ครับช่างสี อันนี้เมาสีหรือ
ฮะ
ซอยจุไหม
เอาพี่
<laughs> นี่ครับดู อันนี้ก็เป็นที่ ของช่างสีนะครับ เดี๋ยวพามาดู ฝั่งนี้ครับ นี่ช่างดันรูปรอ <laughs>
เอาอย่างละสองอัน
ดูลุงหน้าดำ
แกรถไหมครับ
เลื่อนแล้วเหรอ เดี๋ยวเลื่อนให้ปะ ได้ นี่ก็ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกคลิปนะครับเดี๋ยวผมไป เลื่อนรถก่อน นี่ครับ ยังรอครับคันนี้เดี๋ยว ผมมาถ่ายรีวิวให้ดู